สวัสดีครับ พบกับอาร์ตช่วยอสังหานะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันท่ามกลางขุนเขานะครับ ที่โครงการ Palentia Valley นะครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่อำเภอท่ายางนะครับ บริเวณนี้นะครับโอบล้อมไปด้วยขุนเขานะครับ ผมต้องบอกคำว่า สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่ดินที่นี่นะครับ หรือโครงการที่นี่นะครับ เป็นโครงการแบ่งแปลงนะครับ เพื่อทำบ้านพักตากอากาศ เหมาะกับการลงทุนนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ทำบ้านพักยามปลดเกษียณนะครับ เหมาะมากนะสำหรับนักลงทุนหรือว่าชาวต่างชาติที่ต้องการแบบอรรถรสภูเขาเมฆหมอกนะครับ แล้วก็เหมือนภูเขาเนี่ยเป็นมังกรล้อมรอบแบบโอบเลยนะ แล้วก็มองท้องฟ้ามองดวงดาวธรณีวิทยานะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องดินเนี่ยเขาจะเป็นเนินเป็นโค้งเป็นเว้านะครับ เป็น step มี texture ขึ้นลงนะทุกแปลงเนี่ยก็คือจะสามารถเล่น step ในการปลูกบ้านคือทำได้หลายแบบนะครับ ที่นี่เขาให้ถนนคอนกรีตนะครับขนาดที่ว่ารวมไหล่ทางแล้วเนี่ยแปดเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าให้มีประปาให้นะครับ มีรั้วคาวบอยถึงสามชั้นให้รอบแปลงทุกแปลง และที่นี่นะครับขายใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่แปลง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แดด เหมือนมีแดดโหตอนนี้คือเที่ยงตรงนะ อาจจะเห็นว่าเหมือนแดดแรงเนี่ย แต่มันเหมือนว่าภูเขามันล้อมรอบนะ มันมีอากาศเย็นอยู่ตลอดเวลา นี่นี่นี่ถ้าปลูกบ้านสมมติแปลงนี้ผมไม่รู้ว่าแปลงนี้อาจจะขายไปแล้ว ถ้าท่านมาช้านะ นึกสภาพนะทำบ้านนะครับทำทำเลคนะ แล้วก็ทำสวนสวนหย่อมสีเขียว นั่งเทควิวภูเขา เอาเป็นว่าที่เนี่ยทุกแปลงอ่ะได้วิวภูเขาหมดนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้หวงภูเขากันเลย การเดินทางเข้ามานะครับ จากถนนใหญ่เนี่ยก็ประมาณสักสามสิบกว่ากิโลนะครับ หรือว่าประมาณสักยี่สิบกว่านาทีที่ผมลงเดินทางมานะ ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ แล้วก็เหมือนกับเรามาจากกรุงเทพมาพักผ่อนเนาะ ไปชะอำนะครับ ไปปราณบุรีหรือไปหัวหินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาอยู่ที่นี่เหมือนบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของเรานะครับ แน่นอนครับว่าที่เนี่ยเขาถึงใช้คำว่า Palentia Valley นะครับ ก็คือแบบเป็นเรียกว่าหุบเขาที่วิเศษหน่อยนะฮะ คือหาไม่ได้อีกแล้วนะ หายากมากๆ มีรีสอร์ท มีอะไรก็มาเกิดขึ้นเต็มเลยนะฮะ แถวนี้ก็ถือว่ากำลังเจริญแต่มันไม่ถึงกับวุ่นวาย ถ้าท่านต้องการวิวขุนเขา วิวเมฆหมอกนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรี ไม่ไกลจากทะเลมากนะครับ ที่ Palentia Valley ตอบโจทย์แน่นอนครับ ลองมาดูนะครับ